หญิงที่สง่างาม ชายต่างหมายปอง จะเดินย่างก้าวไปไหน
เออ
บ่งบอกได้ว่าเป็นกุลสตรี
เออ
จนมีชายหมายปองมากหน้าหลายตา และอยู่มาวันหนึ่ง
อยู่มาหนึ่งวัน
เขาได้นัดหมายกับผู้ชายคนหนึ่งไว้
มีผู้บ่าวความ
มี
เอ้ย
บ่มีจะได้คนงามป่านนี่
หากไปหาผู้บ่าวในหน้าเฝ้าเขาเรียก
ผู้ชายคนนั้นชื่อว่า
ชื่อหยัง
อโหน
เอาคนนี้จะมาซื้อสัตว์ซื้อหน่อย
เอาซื้อเต็มเขาก็มี
โอ้ยซื้อเต็มก็มีเอาซื้อเต็มเต็ม
แมน
เขามีชื่อว่าโหนตั้ม
ว้ายโหนตั้มแปลว่าหยัง
หำตุ้น
เนี่ยอุ้ยตายแล้ว
โอ้ยเนาะ
อุ้ยสิบทอหมอหนึ่งปฏิบัติ
ผู้ชายคนนี้เขาได้เดินมาตามที่ผู้หญิงคนนี้นัดหมายเอาไว้ เมื่อเขาไปเจอผู้หญิงคนนี้
โอ้ยเว้ยจักมันเป็นจังไดดอกมันบ่มีเก้าอี้ไหม
เดี๋ยวอย่าเฝ้าถอกให้ถามเนี่ย
ฮะ
นี่ตีพระเอก
นี่เราพระเอก
โอ้ยแต่พออยู่ยันกับว่าเท่าปานนี้เศร้าถอ
เอาพี่ ก็จะไปตีเพิ่นเขาก็จะเฒ่าคือเพิ่นนั่นล่ะ
เท่ากับว่าเท่าซื้อได้เลยนี่
เฒ่าแล้วเป็นจังได
เท่าแบบสั้นสูงไหม
หมายความว่า
ขึ้นโคกไหม
โอ้ยตะกี้กูก็เป็นเด็กน้อยนั่นละ
มึงอย่าไปว่าเขาหลาย
ในหนังคือเถียงข่อยของในหนังคือเถียงข่อย
มันบ่ได้เถียงเขาถ่ายหนังได้นี่
เออใช่หนังอะไร
เออ
เจ้าเป็นผู้พากย์เขาคือเถียงข่อยได้เอา
มึงจะไปหาว่าแกคือลิงน่ะ
บ่ได้มาคือนี่ไงเจอได้หรอ
อยู่เสียงอีสานก็คือลิงมาอยู่ตรงนี้ก็ว่าแกคือลิงมุดถูบ่เบื่อบ่
กับว่า
ว่าไปแนวใหม่เบิ้ง
ถ้าไปได้ไหมติ
เออ
โอ้ยสมาคือไก่แก่แต่อีพอกู
เอาเข้าไปนั่นก็ได้เอาที่อันคุณยุทธครับพอข้อสงหลุมรอ
ไปหยัง ไปหยัง
อันรบกวนเอาเก้าอี้มาให้แน่
ห่วยเก้าอี้พ่มีตัวครับ
ไม่
เอาเก้าอี้บ่มีใจเลยเดี๋ยวนี้
ฮะ
บ่มีไก่ยังก็เอามาก่อนก็ได้ตัว
โอ้เอาหยังก็ได้ติ
เออ
เอาโอ้ยเว้ยขอโทษหลายๆเด้อกองไทยมันบ่ทันได้เตรียมพร้อม
พ่อเขาได้ใช่ เออบ่เป็นหยัง
เอาเอามาก่อนเอามาก่อนอันไหนก็ได้พอได้นั่ง
โอ้ผู้ใดล่ะเป็นเก้าอี้บ้านี่
เอา
โอ้อีสามเป็นเก้าอี้
เก้าอี้แม่เอาคนมาให้ยัง
อีสาม
เอา เจ้าไม่ได้ว่าเก้าอี้เจ้าว่าเอาหยังก็ได้ข้อยก็เอามันมานี่แหละ
ตายกูเอาเอาเอาอย่างก็ได้
สมน้ำหนามึงบอตลกมุกก่อนมึงตีแต่กูบันนี้มึงเป็นเก้าอี้มึงเตรียมโต
อันอันนั้นกูบ่รู้นำเด้อ
เออ
มึงเป็นเก้าอี้ติเอาไปสั่น
สมน้ำหนาอีเก้าอี้ไง
ไปอยู่ตรงนั้นอย่าไปอีก
เออนางเอกรู้สึกว่าจะเมื่อยแล้วล่ะนั่งลงหน่อยนะ หลังจากที่พระเอกชายหนุ่มเดินทางมาถึงแล้ว เขาก็เดินทางไปหานางเอก
เออ
โอ้ยนางเอกไหมไปหาใบดากใบก้นเก้าอี้บัดนี้อันนั้นก็เสยอยู่บัดนี้
พระเอกก็ยืนยิ้มเด้ออุ้ยจะเป็นฟินได้หนังคือคล้ายๆหนังโป้นี่แหละแต่ตอนพระเอกกับนางเอกกันจึ๊ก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 กันใกล้ไปแล้วเนี่ยใกล้สิฮอดบ้องพีดแม็กไปแล้วเนี่ย
วันนี้สงสัยนางเอกจะกินส้มตำมาเยอะหรือเปล่าก็ไม่รู้ท้องไม่ค่อยดี
ทำไมล่ะ เออ
โอ้ยอีภาคยกกระหมองมึงเอ้ย
อย่างเอก
ตดเหม็นกว่าขี่ท่าดังกู
เดี๋ยวเดี๋ยวหมาตัวไหนตดมาขนม
ภาคยกกระป๋อง
นางเอกไง
แต่ว่าตด ตดกินนี่กูจื้อได้อยู่
โอ้ยตูดง่วนที่ดีไว้ห่านี่ไง
รถสองกินถึงได้
เออสเต็กยังบ่เรียกกินน้ำฮะ
นางพระเอกไม่มีสิทธิ์จะบ่นเก้าอี้น่ะ
เอานางลงอีปอบนี่ก็เหม็นหอดตดได้
เอาพระเอก
นั่งนั่งมอง
ตามบทเลยพระเอก
พระเอกนางเอกเขาสิจีบกัน
บทจะเป็นบทพระเอกจีบกันกันนางเอก
เดี๋ยวพระเอกเอาตังค์ก่อน
เอา
ข้าเจ้ามากินมาทานน้ำ หน่อรักชาติที่บางหลายมาลายสิ้นทั้งอิน ขอให้ดวง
แม่มึงตีกูประเทศไทย สูทะ
สาธุ
ปาด เอาซุปแดงๆเอามาอย่าง
เอาไว้แต่ไปเล่นบักไฟ
เอามาเบิดเบียงอ่ะ
เอาท้อ เฝ้าเล่นเฝ้าแล้วเฝ้าเขามานี่
พี่ฟ้าไปห้าพ่อทุกที
นั่น กระเป๋าเพิ่นเสียแต่แล้วเพิ่นสูญอะไรอ่ะ
พี่น้องเอ้ยเดี๋ยวจะเกิด
จักไปรับจังได
มาขึ้นมามาเกี่ยวนางเอกต่อ
เขาเจอกันอยู่ในโลกโซเชียล
ฉันรักเธอเหลือเกิน วันนี้ตามพี่มาตามนัด
ไม่พระเอกต้องนั่งพระเอกต้องนั่งลงพระเอกนั่งลง
โอ้ฟิน นั่งเก้าอี้น้ำสัตว์ตัวเออ
ขณะที่สองคนกำลังจีบกันอยู่นั้น
เออ
ก็ยังมีชายหนุ่มอีกคนหนึ่ง
เอายังมีอีกดิ
เดินทางเข้ามาหา
มีผู้เอาอีกดิ
ชายคนนี้เขามาดแมน
มาทางปีเขามา
รักพี่
เขาเดินทางมาหานางเอก
เออมึงไปนั่งพูด
พอมาถึงนางเอกแล้ว เขามองซ้ายไหลขวา เขาก็มองเห็นนางเอกเลย และแล้ว
พ่อไก่นางเอกผู้งามอีสัตว์ แม่งหน้าไม่ตรงปกเลย เอาคือว่าจังสัน จะได้จะมาหนาเพราะตรงปก
ทำไม
โอ้ กูดูในเฟซแม่งสวยชิบหายเลย
เอาเดี๋ยวนี้เขามีแอปแต่งหน้า
ปัดมาหอดแล้ว
กูเดินข้ามน้ำข้ามทะเลมา
แล้วมึง
เป็นพันพันลี่
ไม่เอาเลยเราเราไม่เอาเลยเหรอ
ไม่เอา
กูเอาเอง
แสดงมายัง
เราสละสิทธิ์ให้ท่าน
ที่รัก เราเป็นของกันและกันนะคะ
โอ้ยหวานที่สุดแล้วบ่เนี่ย
ฟิน ไม่ยังล่ะคือจังอ่อนแน่แล้วจังสั้นบาด
เนี่ย
โอ้ก็ยอมมันว่าเอา
เอาคือว่าจังสั้นคือว่าเอา พ่อก็ว่าเถอะคันผู้ยิ่งบนโลกเป็นหนาจังสี่กูบวชบ่สิกเลยว่ะ
บ่ได้บ่ได้บ่มีสิทธิ
เขาเป็นนางเอก
ต้องมาเฮ็ดตาม
เขาเป็นบอบอบอ
โอ้ยตามเนื้อเรื่องมัน
เจ้าภาคไม่เจ้าต้องภาคควบคุมเขาเลย
คอยสละสิทธิ์ให้พ่อใหญ่นั่นเลย
มันสิมีบทจูบอยู่
โอ้ยบอบอบอ ให้พ่อยัง ข่อยยังมีโอกาสอีกมากไหมให้พ่อยังนั่นเลย
บอกมาเลยมันอยากได้เงินบ่
มึงเอาซะกูเสียพวกมาแล้ว นั่น มาเด้อมาโว้ย
ปัดโทษ
โอ้ได้หอดพวงมาลัยมืออื่นยังเอาพวงหลีด
ไป เราบเอาดอกพวกเรียน
ไปหยัง
เราล่อมือของเราอยู่
ปลา
ไป
จ้า
มึงตายแล้วไปเกิดใหม่ปะ เสียให้กูข้ามน้ำข้ามทะเล
บ่ต้องเบิ้งหน้ากู
นี่ เลิก
ไปหยัง
บ่ได้นอนนำมือนี่
ไปหยัง
อืม
เอาตังค์
อืม
แต่มาเบาใหญ่แต่มาหาต่ำปอดมึงเลย
แม่นั่นเรียก
มีข่อยน้ำตี
อย่าว่าสันว่าสีนะ
เห็นบ่ อย่าให้หอดย้ำกูได้
ท่านนาตายจังสิผมลาออก
ไว้
มา
ลาบ่ได้
ได้
มึงจะเอาหรือไม่เอา มึงจะเอาไหม
เอาเลยครับขาขาเลยครับขาผมเลยครับขาเลยขาเลยเอาขา
จะฟ้าว
ฮะ
เลยไอ้บอลไอ้บอล
บ่ได้มันต้องสู้กันเพื่อแย่งชิงนางเอก
เออโอ้ย
ไม่ชิง
มึงสิมาฆ่ากูฆ่ากูจะได้
กูจะไปกินยาตาย
อย่าไปไปบ่ได้กูสิจ้างหนังอยู่
ไม่ได้มันต้องเอาผู้ชายมันจะเหลือผู้ชายอยู่คนเดียวเท่านั้น
มึงนอนลง ให้เราซะ
เนี่ย
ให้เราซะ กูไปนะให้เราซะ
ไม่เอา
เดี๋ยว
ไม่เอา
กลับขึ้นมาสักคน
ไม่เอาไม่เอา
พระเอกไหมเนี่ยบทจูบยังมาท่านเห็นอยู่
บักขี่เมาก็เอาเลย
บักพระเอก
เดี๋ยว
โอ
เดี๋ยวเดี๋ยว้เดี๋ยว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 
เพื่อนนี่แม่ มึงจีไปใส่อีนั่น
คือว่าเพื่อเกี่ยวฉันเนี่ย
เอาว่าวได้นะเว้ย
หยัง
ไปเกี่ยวฉัน
มึงจะเล็กสายตามาทักกูนะ เกิดกูว่าได้ค่า
ว้าย
เงาะ
มาสิกันมา
สอกสามคนได้เนี่ย กูว่ามันผู้ชายกูกระเทย ไปยังไปนี่เด้
กูโง่ก็ได้
เฮ้ยหนาที่จังดวงไม้ไผ่นี่ไหม
มึงอย่ามามองกูกูเฒ่าแล้ว อีปอบ
โง่โง่ก็ได้
อีนี่แหละเมื่อคืนเนี่ยมันฝันเลยมันเล่ามันเล่าให้ฉันฟัง
มาอีนี่มามึงที่ไปใส่ มาไม่เป็นกันกับกูมา
โอ้ย